อ๋อตัวตัวนี้ฮะ นะ ใบหลายแล้วก็กระบาล กลมมนครับพี่น้องครับนะ ตะหนอกไงครับนะตั้งตรงยังกับภูเขาครับนะแหม ตัวนี้กระบาลซุ้มหน้านี้สุดๆเลยนะครับนะกระบาลใหญ่กว้างแล้วก็กลมมนเลยครับนะ ตะหนอกตั้งสูงตะงานครับนะ นะ ลำตัวใหญ่มากตัวนี้นะครับนะเป็นวัวยักษ์นะครับนะ กระบาลนี่ต้องบอกเลยนะกระบาลกลมมนนะครับนะ นะตัวนี้ชื่อเก้ามงคลนะครับเก้ามงคลเป็นลูกชายของมาริโอนะครับนะ ส่วนแม่เป็นลูกเอ่อแม่ก้านยาวเป็นลูกสาวของชัยมงคลครับนะชัยมงคลบวกกับ เอ่อบลูสองนะครับนะถ้าไล่ลึกไปกว่านั้นก็คือบูสองบวกกับหนึ่งอุบล บวกกับแบ็กเลสนะครับนะสายเจ้าเพชรนะครับนะเพราะฉะนั้นคือตัวนี้นะครับสายเลือดดีครับนะในนี้มีทั้งนะครับนะสายเลือดเจ้าเพชรนะครับนะสุดยอดพ่อพันธุ์ในตำนานนะครับนะฮะมีทั้งหนึ่งอุบลนะครับนะฮะหนึ่งอุบล นะครับอยู่ในนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นคือตัวนี้สายเลือดดีนะครับนะสายเลือดดีนะครับมีน้ำเชื้อเรียบร้อยนะครับนะชุดละ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับโครงสร้างร่างกายใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินครับนะ เรื่องใบก็นะครับลูกชายมาริโอนะครับนะถ้าใบไม่เยอะก็ไม่ใช่ครับนะ คือสายหูอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าเรื่องโครงสร้างเขานี่แบบโอ้ต้องยอมเลยครับใหญ่อีหลีครับนะ นะใหญ่ยักษ์ครับนะ นี่เพิ่งเพิ่งตีเบอร์ไปนะครับนะ เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู คือนะครับนะสัญลักษณ์นะครับนะโลโก้ฟาร์มของพิกาดนะครับ วรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์มนะครับนะ พี่น้องครับนะกระบาลกลมมนครับนะน้ำเชื้อชุดละ สามพัน นะครับนะ สำหรับเก้ามงคลนะครับนะเป็นอีกโตที่นา นะครับน่าเก็บพันธุกรรมนะครับนะก็ลองดูครับนะพี่น้องครับนะเผื่อใครสนใจครับนะอยากจะนะครับนำไปปรับปรุงนะพันธุกรรมแม่พันธุ์ที่ฟาร์มนะครับ นะโอเคครับสวัสดีครับ